ในสมรภูมิสงครามครั้งนี้มันไม่ใช่มีเฉพาะสงครามอาวุธมันเข้าสู่สงครามทางการค้าด้วย นะครับและที่สำคัญประเทศที่ได้ประโยชน์มากที่สุดหนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปนะครับที่ได้ประโยชน์สูงสุดในการขายอาวุธนะครับขายอาวุธให้กับประเทศอย่างยูเครนขายอาวุธให้กับประเทศโดยรอบรัสเซียนะครับที่อยู่ฝั่งของสหภาพยุโรปทำให้ผู้ค้าอาวุธตอนนี้ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็ถือครองโดยฝั่งรัฐบาลและรับการสนับสนุนโดยฝั่งรัฐบาลก็อู้ฟู่รับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสงครามในยูเครนซึ่งส่งผลกระทบไปทั่วโลกโดยเฉพาะราคาน้ำมันตอนนี้ไปถึงจุดไหนกันแล้ว เริ่มต้นนะครับในเชิงปรากฏการณ์จีนตอนนี้เครียดเลยทีเดียวครับโควิด สิบเก้า ทะลุทะลุนะฮะ หนึ่งหมื่นสามพัน เซี่ยงไฮ้ชี้โอกาสล็อกดาวน์ยังคงเอาไม่อยู่ รอยเตอร์รายงานจีนพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คนทำลายสถิติเดิมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ นะครับโดยส่วนใหญ่อยู่ในมณฑลจี้หลินของทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและเซี่ยงไฮ้ที่ล็อกดาวน์ทั้งเมืองแล้ว คณะกรรมการแห่งชาติจีนได้มีการแถลงว่าผู้ติดเชื้อนะครับที่ยืนยันได้ หนึ่งพันห้าร้อยหก คนนะครับลดลงจาก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง คนนะครับก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ยังไม่แสดงอาการซึ่งจีนไม่ถือว่าเป็นผู้ติดเชื้อ ได้รับการยืนยันเพิ่มเติมจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะครับเมื่อเทียบกับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเก้า คนบรรดาผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ขออภัย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า คนเป็นการติดเชื้อในท้องถิ่น ซึ่งในจำนวนนี้นะครับ เก้าร้อยห้าสิบหก คนพบในจี้หลินแล้วก็ สี่ร้อยสามสิบแปด คนพบในเซี่ยงไฮ้ฮะก็โควิด สิบเก้า กลับมาพุ่งสูงขึ้นอีกเรารอบหนึ่งในจีนนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกายิงกันสนั่นเมืองเลยทีเดียวฮะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวพลุกพล่านกลางเมืองสหรัฐอเมริกาก็ปรากฏว่ามีคนตายถึงหกได้รับบาดเจ็บสิบสองราย ผู้เสียชีวิตจำนวนหกรายได้รับบาดเจ็บสิบสองรายในเหตุยิงกันในเมืองในตอนเช้านะครับบนถนนสายหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเดินพลุกพล่าน ในเมืองซาคราเมนโดนะครับรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาตำรวจเผยยังอยู่ระหว่างตามล่าผู้ต้องสงสัยยังไม่มีการจับกลุ่มผู้ต้องหาแต่อย่างใด ในขณะที่ รัฐมนตรีของศรีลังกาออกทั้งคณะนะครับหลังประชาชนลุกฮือประท้วงวิกฤต ข้าวยากหมากแพง บรรดารัฐมนตรีของศรีลังกายกเว้นประธานาธิบดีและก็นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นพี่ชายของเขาลาออกจากตำแหน่งทั้งคณะขณะที่กลุ่มการเมืองฝ่ายรัฐบาลนะครับพยายาม หาทางคลี่คลายวิกฤตเศรษฐกิจนะครับที่กำลังหนักหนาสาหัสมากขึ้นประเทศเอเชียใต้แห่งนี้กำลังเผชิญกับการขาดแคลนอาหารเชื้อเพลิงข้าวของที่จำเป็นอย่างรุนแรงนะครับเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์และถูกตัดไฟนะครับในสภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจครั้งเลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่ราช สหราชอาณาจักรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งที่ผ่านมาประธานาธิบดีเขาก็ออกมาโวยวายนะครับว่าสหรัฐอเมริกาแทรกแซงกิจการภายในสนับสนุนฝ่ายค้านให้ก่อการชุมนุมนะครับตอนนี้ สหรัฐอเมริกาอังกฤษและก็นาโต้นะฮะอ้างว่าช็อกนะครับหลังหลักฐานใหม่สังหารหมู่พลเรือนในยูเครนนะครับสหรัฐอเมริกาแย้มสนับสนุนเคียฟยอมรับ สถานะความเป็นกลาง สหรัฐอเมริกาและนาโต้นะครับส่งเสียงช็อกและสยดสยองนะครับต่อหลักฐานใหม่ในการใช้ความโหดร้ายป่าเถื่อนกับพลเรือนในยูเครน พร้อมเตือนประชาชนความเคลื่อนไหวของทหารรัสเซียที่ถอยห่างจากกรุงเคียฟนะครับไม่ได้เป็นสัญญาณการถอนกำลังหรือยุติความรุนแรงแต่อย่างใด ส่วนประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับประกาศกร้าวจะสืบสวนและดำเนินคดีอาชญากรรมที่ก่อเกิดในยูเครนขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาแย้มสหรัฐอเมริกาพร้อมสนับสนุนนะครับหากว่าเคียฟยอมรับสถานะเป็นตัวกลางข้อเรียกร้องของทางมอสโกในขณะที่ทางรัสเซีย ก็โต้การสังหารหมู่ของพลเรือนในยูเครนซัดสหรัฐอเมริกาบงการจัดฉากใส่ร้าย กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนะครับได้มีการแถลงว่าคลิปและภาพวิดีโอนะครับ ซึ่งเป็นภาพพลเรือนนอนตายเกลื่อนบนถนนในเมืองบูชาใกล้ๆกรุงเคียฟของยูเครน เป็นการจัดฉากโดยคำสั่งของสหรัฐอเมริกาที่วางแผนป้ายสีความผิดให้กับมอสโกนะครับโดยที่ถนัดเรื่องยุยุยงแบบนี้แน่นอนว่านี่คือสหรัฐอเมริกาและนาโต้นะครับโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อโทรทัศน์แห่งชาตินะครับ นอกจากนี้โฆษกยังชี้ได้ว่าการที่ชาติตะวันตกรีบออกมาตีโพยตีพายประณามรัสเซียทันทีที่สภาพศพเหล่านี้ถูกเผยแพร่บ่งบอกให้เห็นว่านี่คือส่วนหนึ่งของการบ่อนทำลายชื่อเสียงของรัสเซีย ในกรณีนี้ดิฉันเชื่อว่านะครับการที่เขาออกมาแถลงตั้งแต่นาทีแรกๆที่ภาพและคลิปถูกปล่อยทำให้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าใครเป็นผู้สั่งการ นะครับ ในขณะที่ อี ยู ตอนนี้ก็วุ่นเสียนแตกเลยทีเดียวนะครับ ลัตเวีย ออสโตเนีย ลิทัวเนียปรากฏว่าหยุดนำเข้าก๊าซของรัสเซียแต่สโลวาเกียยอมจ่ายเงินเป็นรูเบิล รัสเวีย ออสโตเนียและลิทัวเนียนะครับจะไม่นำเข้าก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียต่อไปจากแนวทางที่บรรดาชาติยุโรปพยายามลดการพึ่งพาพลังงานของรัสเซียเพื่อทำการตอบโต้การรุกรานของยูเครนอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าสโลวาเกียยอมจ่ายค่าก๊าซเป็นเงินรูเบิลตามข้อกำหนดของทางรัสเซียนะครับบริษัทผู้ดูแลคลังสำรองก๊าซธรรมชาติของรัสเซียมีการเปิดเผยว่าถ้ายังคงมีข้อสงสัยว่ายังคงมีความเชื่อมั่นที่ ต่อสต็อกก๊าซที่ส่งมอบกับรัสเซียนะครับกรณีแวดล้อมปัจจุบันนะครับแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าไม่มีความ ไว้วางใจอีกต่อไป นะครับซึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปนะฮะรัสเซียก็จะเก็บเงินเป็นเงิน รูเบิลในขณะที่เยอรมนีเริ่มกักตุนไม้นะครับแล้วก็ถ่านหินแม้เพิ่งเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิหลังก๊าซนะครับราคาพุ่งอย่างต่อเนื่อง ชาวเยอรมนีเริ่มมีการกักตุนไม้และถ่านหินแม้เพิ่งเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะครับชาวบ้านต่างกังวลกับราคาก๊าซธรรมชาติที่พุ่งสูงขึ้นและความไม่แน่นอนต่างๆเกี่ยวกับ ผลกระทบกับสงครามที่ยืดเยื้อระหว่างยูเครนกับรัสเซียเยอรมนีได้ประกาศเตือนประชาชนนะครับ มีความเป็นไปได้สถานการณ์ฉุกเฉินด้านอุปทานก๊าซธรรมชาตินับเป็นสัญญาณความกังวลความเป็นไปได้ที่กระแสก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียจะหยุดไหลหรือหยุดชะงักนะครับซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่กำลังวุ่นวายในฝั่งสหภาพยุโรปในขณะที่ยูเครนก็มีการเสนอเงินรางวัลหนึ่งล้านนะครับให้ทหารของรัสเซียที่แปรพักที่ยอมส่งมอบเครื่องบินแล้วก็เรือรบให้ รัฐสภายูเครนนะครับผ่านกฎหมายมอบเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐให้แก่ทหารของรัสเซียที่ยอมแพ้และนำเครื่องบินขับไล่หรือเรือรบมาส่งมอบให้แก่ฝ่ายยูเครนส่วนการที่มามอบยุทโธปกรณ์อื่นๆก็จะได้รับรางวัลลดหลั่นลงไปนะครับผู้นำยูเครนหวังที่จะใช้กฎหมายรางวัลล่อใจเหล่านี้เพื่อให้โน้มน้าวทหารรัสเซียตัดสินใจวางอาวุธเสียนะครับซึ่งเป็นข้อมูลของสำนักข่าวของฝั่งยูเครนและเว็บไซต์ของรัฐสภาซึ่งระบุว่ามีกฎหมายยังเสนอรางวัลสูงสุด ห้าแสน ดอลลาร์สำหรับเฮลิคอปเตอร์ หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับสำหรับรถถังและ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สำหรับยานพาหนะทางทหารอื่นๆนอกจากเงินสดแล้วทหารรัสเซียที่แปรพัก ที่ยอมทิ้งอาวุธจะได้รับการอำนวยความสะดวกอื่นๆเช่นปกปิดความเป็นความลับที่พักปลอดภัยในยูเครนรวมถึงความช่วยเหลือด้านเอกสารเพื่อเดินทางต่อไปยังประเทศที่สามก็หมายความว่าหนีทั้งชีวิตเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ตาต่อตาฟันต่อฟัน มอสโกยิงขีปนาวุธนะครับทำลาย โรงกลั่นในยูเครนหลังเคียฟส่งฮอโจมตีคลังน้ำมันนะครับเมืองชายแดนในรัสเซีย รัสเซียทำการโจมตีคลังน้ำมันแห่งหนึ่งในแคว้นปอนตาวานะครับทางภาคกลางของยูเครนและถล่มโรงงานพื้นฐานต่างๆส่วนใหญ่แล้วเป็นโรงน้ำมันนะครับใกล้โอเดซาเมืองท่าหลักของประเทศจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ ความเคลื่อนไหวที่มีขึ้นไม่กี่วันหลังจากเฮลิคอปเตอร์ของทหารยูเครนจำนวนสองลำยิงขีปนาวุธเข้าโจมตีคลังน้ำมันในเมืองเบงโกรอกนะครับของรัสเซียในช่วงเช้าวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานะครับในขณะที่แคมบรีรัมประกาศไม่ลงชิงตำแหน่ง นะครับผู้ว่าฮ่องกงเป็นสมัยที่สองเคลลี่ลัมผู้บริหารเขตปกครองพิเศษฮ่องกง ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะก้าวลงจากตำแหน่งหลังอยู่ครบวาระห้าปีในเดือนมิถุนายนโดยจะไม่รับสมัครเลือกตั้งอีกเป็นสมัยที่สองดิฉันดำรงตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดวาระห้าปีในวันที่สามสิบมิถุนายน และชีวิตการทำงานของดิฉันตลอดสี่สิบสองปีในรัฐบาลก็จะสิ้นสุดอย่างเป็นทางการลำได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนพร้อมยืนยันว่าคณะผู้นำจีนเข้าใจและเคารพการตัดสินใจของเธอที่จะขอกลับไปใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้มากขึ้น นะครับแคลรี่ลัมอายุวัยหกสิบสี่ปีซึ่งเริ่มดำรงตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดหญิงคนแรกของฮ่องกงในปี สองพันสิบเจ็ด ยอมรับด้วยว่าเธอได้แจ้งไปยังผู้นำปักกิ่งทราบแผนการปลดเกษียณของเธอนานกว่าหนึ่งปีแล้วทั้งนี้ตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดฮ่องกงไม่ได้เปิดให้ประชาชนลงคะแนนโหวตโดยตรงซึ่งเป็นสิ่งที่กลุ่มนักเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตย นะครับต่อต้านมานานหลายปีทว่าเลือกโดยคณะกรรมการเลือกตั้งจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คนซึ่งคิดเป็นตัวเพียงร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สอง ของประชากร ฮ่องกง เจ็ดจุดสี่ ล้านคนสองนักการเมืองซึ่งคาดว่าจะคว้าตำแหน่ง นะครับผู้ว่าฮ่องกงคนต่อไปคือจอห์นลีผู้นำเบอร์สองของฮ่องกงซึ่งเคยมีประสบการณ์ในด้านสายงานความมั่นคงมาก่อนส่วนอีกคนคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับพอลชาน ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับสถานการณ์ขณะนี้มาตรการเอาคืนหลังจากที่ยูเครนไปโจมตีคลังน้ำมันของรัสเซียนะครับซึ่งตอนนี้รัสเซียก็มีการตรึงกำลังบริเวณชายแดนดังกล่าวต่อมารัสเซียก็มีการเอาคืนในการโจมตีถล่มคลังน้ำมัน นะครับของทางยูเครนเช่นกันซึ่งก็เรียกว่าเป็นการต่อสู้ที่เรียกว่าตาต่อตา ฟันต่อฟันนะครับมาตรการที่กำลังส่งผลกระทบหลังจากที่ฝั่งสหภาพยุโรปคว่ำบาตรรัสเซียนะครับเล่นงานใกล้ชิดนะครับของคนวลาดาเมียร์ปูตินซึ่งเป็นมหาเศรษฐีทั้งหลายที่อยู่ใกล้ชิดวลาดาเมียร์ปูติน ปรากฏว่ามาตรการเอาคืน <coughs> คือการขายเงินขายออกไปฮะขายก๊าซแล้วก็ขายน้ำมันเป็นรูเบิลนะครับคือค่าเงินของรัสเซียตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นมานะครับเป็นประเด็นสำคัญซึ่งบางประเทศก็ยอมรับได้บางประเทศก็ไม่ยอมรับในขณะที่รัสเซียประกาศอย่างเป็นทางการที่จะหยุดขายก๊าซให้ อังกฤษนะครับซึ่งส่งผลทำให้ตอนนี้ฝั่งสหภาพยุโรปเริ่มมีการกักตุนนะครับขอนไม้เริ่มมีการกักตุนนะครับ แร่ธาตุนะครับที่จะใช้ในการสร้างความร้อนในช่วงฤดูใบไม้ผลิอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของการล่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับที่ถูกกล่าวหาจากฝั่งนาโต้กำลังเป็นประเด็นเชิงการตอบโต้ที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการเจรจาขอให้รัสเซียถอนทหารออกจากกรุงเคียฟแต่พอมีการถอนทหารออกมาสิ่งที่ตามมาก็คือมีคนเสียชีวิตจำนวนมากนะครับจากการเสียชีวิตดังกล่าวรัสเซียตอบโต้ว่ามีการจัดฉากโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเป็นผู้บงการให้มีการจัดฉากจนเป็นเหตุการณ์ที่จะมีการเรียกร้องเอาผิดนะครับกับรัสเซียเรื่องของการล่าล้างเผ่าพันธุ์ ในเชิงงานสังเคราะห์เกมนี้เรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน นะครับจนถึงขณะนี้ยูเครนกำลังบุกเข้าไปในฝั่งของรัสเซียบ้างแต่ก็โดนตอบโต้กลับนะครับแต่โดยภาพรวมโดยส่วนใหญ่ในสมรภูมิสงครามครั้งนี้มันไม่ใช่มีเฉพาะสงครามอาวุธมันเข้าสู่สงครามทางการค้าด้วย นะครับและที่สำคัญประเทศที่ได้ประโยชน์มากที่สุดหนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปนะครับที่ได้ประโยชน์สูงสุดในการขายอาวุธนะครับขายอาวุธให้กับประเทศอย่างยูเครนขายอาวุธให้กับประเทศโดยรอบรัสเซียนะครับที่อยู่ฝั่งของสหภาพยุโรปทำให้ผู้ค้าอาวุธตอนนี้ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็ถือครองโดยฝั่งรัฐบาลและรับการสนับสนุนโดยฝั่งรัฐบาลก็อู้ฟู่ร่ำรวยนะครับในขณะที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงติดอย่างหนักฮะตอนนี้จีนกลับมาติดโควิดอีกรอบหนึ่งสถานการณ์เช่นนี้นะครับตั้งแต่วันที่ห้าเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับอีกรอบ สิบเจ็ด เมษายนนะครับอีกรอบนะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนั่นหมายความว่าโอกาสจะเกิดการแตกหักอีกระลอกใหญ่ๆหลังจากวันที่ห้า สิบเจ็ด และ ยี่สิบห้า มีโอกาสเป็นไปได้สูงนั่นหมายความว่าทั้งราคาทองราคาน้ำมัน นะครับแล้วก็เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจต่างๆมีโอกาสเข้าสู่กระบวนการแตกหักแน่นอนนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมายก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา